จริงๆแล้วทองคำก็ไม่ได้เป็นเหมือนเป็น
อืม
asset ที่สวนทางกับ ยู เอส ดอลลาร์ตลอดเวลานะคะเขาก็เลยแบบมันเลยเป็นทฤษฎีออกมาค่ะคุณอีกว่าในสัดส่วนของพอร์ตที่ดีเนี่ยควรจะมีทองสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าทองคำ
อืม
ไม่ได้เป็น correlation ที่ไปทิศทางเดียวกันหรือว่าสวนทางกันกับ asset type ตัวใดตัวหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจริงๆอย่างอันนี้ที่คุณอีกสังเกตเห็นก็จะมี ยู เอส ดอลลาร์หรือว่าอย่างแม้กระทั่งตัว Bitcoin บี ที ซี เองก็ตาม
อืม
บางช่วงนี้ก็ขึ้นพร้อมกันแต่อย่างช่วงนี้ทองขึ้นแต่
ครับ
บี ที ซี ปรับตัวลดลงค่ะก็ก็จะได้เห็นการโยกเรียกว่าเป็นการโยกเงินลงทุนของของนักลงทุนในในแต่ละ asset type
ค่าเงินบาทอ่านี่นะครับ นี่มันยื้อๆกันอยู่นะครับนะฮะอยู่ในโซนประมาณสามสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ณเวลาที่เราอัดรายการอยู่นะครับ
ค่ะก็เงินบาทเองก็เรียกว่า ปีนี้ก็ก็เรียกว่าแข็งค่าขึ้นมาเหมือนกันนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเงินบาทนี่ค่อนข้างยากทีเดียวแต่ว่าปีที่แล้วเราได้เห็นความผันผวนของค่าเงินบาทก็ต้องมาดูว่าปีนี้นโยบายของเอ่อ แบงก์ชาติเองนะคะจะตัดสินใจมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือเปล่านะคะอย่างตอนนี้เนี่ยก็ในตลาดมีการคาดกันไว้ว่าอาจจะได้เห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายแต่ก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วจะได้ลดจริงไหมแล้วอาจจะต้องดูทิศทางของของเฟดด้วยเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเฟดปีนี้จะได้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายไหมค่ะอันนี้คือค่าเงินบาทเนี่ยหลักๆถ้าเกิดว่าปีนี้เราได้เห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเราก็เชื่อว่าบาทยังมีโอกาสในการอ่อนค่าได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ก็ขึ้นอยู่กับคนใหม่ที่จะมาแทนดร.เศรษฐพุทธด้วยนะคะเพราะว่าเข้าใจว่าเดี๋ยวท่านจะหมดวาระช่วงประมาณปลายปีนี้ค่ะ
อืมครับอ่าแต่มองกรอบไว้อยู่ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ค่ะอย่างตอนนี้เองนะคะเราก็ให้แนวรับเนี่ยค่ะ สามสิบสามบาทห้าสิบ นะคะส่วนแนวต้านค่ะอยู่ที่ สามสิบห้าบาทแปดสิบ ก่อนค่ะ เรามอง
อืมอืม
ถ้าเราเห็นบาทใกล้ๆสามสิบห้าบาทเนี่ยค่ะเราเชื่อว่าทองก็น่าจะได้เห็นใกล้ๆ ห้าหมื่น บาทต่อบาททองคำค่ะ
อืมครับแต่ว่าหลายครั้งที่ผ่านมาก็จูจะเป็นตัวฉุด ราคาทองสำหรับคนที่ที่เล่นทองคำไทยนะครับก็จะรู้สึกว่าโอ้โหทองคำโลกมันไปถึงไหนแล้วนะครับแต่ว่าบ้านเรามันมันไม่ค่อยขยับสักเท่าไหร่เลยเขามีค่าเงินบาทที่ฉุดตรงนี้อยู่
บางทีค่ะฉุดฉุดบ้างหนุนบ้างค่ะเพราะบางทีบาทก็อ่อนมากจนทำให้ราคาทองไทยเนี่ย
อ่าจริง
ทำ new high ไปแล้วราคาทองนอกยังไม่ได้ทำอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างช่วงเนี้ยบ้านเราเอ่อพอค่าเงินแข็งค่าเราจะเห็นได้จากว่าอ่าวันนี้ราคาทองในประเทศทำ new high แล้วแต่ว่าในเอ่อราคาทองต่างประเทศทำ new high ไปแล้วแต่เมืองไทยเนี่ยยังไม่ได้ทำเพราะว่ามีในเรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่าค่ะ
อืมครับครับอ่าเพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จถ้าตีออกมากลายเป็นตัวราคาทองไทยเนี่ยคุณมนมองกรอบอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่ครับเดี๋ยวย้อนกลับไปตรงนี้อ่านี่ครับ
กรอบใช่ไหมคะตัวทองไทยเนี่ยเราเรามองแนวต้านเนี่ยเรามองแถวๆประมาณสัก สี่หมื่นแปดพัน บาทต่อบาททองคำเพราะอย่างตอนนี้นะคะคุณอีกคือราคาทองนอกเนี่ยวันนี้อยู่แถวๆประมาณสัก สองพันแปดร้อยห้าสิบ แนวต้านต่อไปเนี่ยค่ะเรามองแถวๆประมาณ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ แล้วก็มอง สามพัน เหรียญละจริงๆ สองพันแปดร้อยห้าสิบ เนี่ยคุณก็แนวต้านเล็กๆแล้วกัน สองพันเก้าร้อยยี่สิบ แล้วก็ที่ สามพัน เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะส่วนแนวรับเนี่ยมองลึกลงมานิดนึงนะคะเพราะว่าทองคำเนี่ยเดี๋ยวนี้เวลาเวลาที่สวิงก็ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เป็นเป็นเรื่องง่ายๆเหมือนกันเพราะจากอย่างต้นปีมกราเปิดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ ละค่ะดังนั้นแนวรับเนี่ยเรามองประมาณ ห้า สองพันห้าร้อยแปดสิบ รับแรกรับที่สอง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แต่รับแรกเนี่ยค่ะ สองพันห้าร้อยแปดสิบ เงินบาทเนี่ยทองบาทอยู่ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ ก็คือยังยังไม่หลุดแนว สี่หมื่น เลยส่วน สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยคือประมาณ สามหมื่นเก้าพัน ค่ะ สามหมื่นเก้าพัน บาทต่อบาททองคำจริงๆดังนั้นถ้าเราเห็นสัก สี่หมื่น ต้นๆก็แนะนำแบ่งไม้ทยอยเข้าซื้อค่ะเพราะว่าคือกลยุทธ์การลงทุนในปีนี้เรายังแนะนำว่า ทยอยสะสมยังเป็นขาขึ้นอยู่เวลาที่เห็นจังหวะการย่อตัวลงมาหรือเราเห็นโอ้วันนี้ข่าวประกาศออกมาแล้วทองลงมาร้อยเหรียญอย่างเงี้ยค่ะลงมาสักพันบาทก็แบ่งไม้เข้าทยอยสะสมค่ะ
อืมอืมแล้วก็ทยอย take profit คือคืออาจจะไม่ได้แนะนำให้ถือขนาดนั้นใช่ไหมครับ
ก็ถือได้ถือได้นะคะแต่ก็คือเวลาที่ทำ
อืม
all time high ก็แนะนำขายทำกำไรไปก่อนแล้วก็รอจังหวะการย่อเข้ามาค่ะแต่ว่าสัดส่วนที่ดีเลยคือจัดพอร์ต
อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอยากให้นักลงทุนมองการลงทุนทองคำเป็นเรื่องง่ายไม่ไม่อยากให้แบบโอ้เครียดกับการลงทุนทองคำต้องติดตามข่าวทุกๆวันแต่ว่าอยากให้มองว่าเป็นภาพใหญ่ว่าพอร์ตของเขาเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ควรจะมีทองคำแล้วก็ในสัดส่วนเนี้ยคุณอาจจะแบ่งเป็นแบบสามไม้ก็ได้เป็นแบบสามไม้ห้าไม้แล้วแต่ทุกครั้งที่ทำ all time high เอาก็ก็ขายทำกำไรแล้วรอจังหวะการเข้าซื้อแต่ว่าการกระจายพอร์ตจากเนี้ยไปเรามองว่าจากนี้ไปอีก สี่ถึงห้า ปียังไงทองคำยังเป็นขาขึ้นอยู่ก็ควรจะต้องคิดสัดส่วนไว้อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ทองคำเนี่ยภาพใหญ่ๆเนี่ยเรามองง่ายๆว่ามีความกังวลไหมมีความไม่แน่นอนไหมถ้าเมื่อไหร่ที่
อืม
นักลงทุนทั่วโลกเนี่ยรู้สึกมีความกังวลมีความไม่แน่นอน ราคาทองคำยังยังไปต่อได้แต่ถ้าเมื่อไหร่เรารู้สึกโอ้เศรษฐกิจกลับมาเริ่มดีแล้วทุกที่กลับมาฟื้นตัวเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกดีหมดแล้วเนี่ยค่ะทองคำก็อาจจะให้ผลตอบแทนที่น้อยลงแล้วก็อาจจะปรับพอร์ตจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่าเงินบาทปีนี้ยังไงบ้างเหรอครับ
ผันผวนครับ <laughs> ผมตอบลำบากเพราะเรามีปัจจัยหลายด้านแต่ผมคิดว่าความผันผวนจากทรัมป์เองเนี่ยทำให้ดอลลาร์เนี่ยผันผวนอยู่แล้วแล้วก็ผมคิดว่าต้องมาตามดูผลกระทบ
จริงครับ
ในเชิงเศรษฐกิจโดยรวมของของโลกด้วยว่าแต่ละนโยบายที่ออกมาแล้วฟาดฟันกันแค่ไหนนะครับแต่ผมยังคิดว่าทรัมป์เองเนี่ยอาจจะ quarter หนึ่งเนี่ยส่งสัญญาณแบบนี้แต่ ผมคิดว่าถ้าถ้าเป็นการที่โต้ตอบในการขึ้นภาษีกลับไปกลับมากันเนี่ยจะส่งผลไม่ดีต่อเศรษฐกิจทั่วโลกโดยรวมนะครับซึ่งเราคิดว่าไม่น่าจะเป็นแบบนั้นน่าจะเป็นการเจรจากันแล้วก็ quarter หนึ่งเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นผลทางเศรษฐกิจเยอะเพราะทุกคนเนี่ยเตรียมรับมือกับการเข้ามาของทรัมป์แต่ถ้าเกิดมีความผันผวนเกิดขึ้นในไตรมาสสองไตรมาสสามเนี่ยอาจจะบังเอิญถือว่าฟลุกสำหรับทองเพราะว่าธรรมดา quarter สามทองเนี่ยเป็นเป็น season ที่ไม่ได้มีปัจจัยให้ให้เป็นบวกอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดเศรษฐกิจมีความไม่แน่นอนอันนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นปัจจัยบวกเพิ่มขึ้นสำหรับทองในปีนี้ครับ